คุณชันชัยมีอาการเป็นเรื่องของต่อมลูกหมากเมื่อไหร่อย่างไรครับประมาณ7ปีที่แล้วครับผมบอาการมันเป็นยังไงฮะเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากการฉี่กระปิดกระปอยอนะฮะแล้วกลาคืนก็ลุกมาฉี่บ่อยอนะครับสุขภาพ ปกติดีปกติดีครับไม่มีอาการอย่างอื่นไม่มีโรคประจําตัวอย่างอื่นอ๋อไม่มีฮะมีมีไหมฮะไม่มีครับมีการตรวจสุขภาพประจําปีไหมฮะมีครับมีปีละครั้งปีละครั้งครับนะฮะล่าสุดที่เป็นก็คือเมื่อปีห้าสามปีห้าสามับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะสี่สิบไอ้โทษดีห้าสิบหายเป็นสิบเลยนะฮะ ประมาณห้าสิบหกครับห้าสิบหกนะก็เป็นปกตินะฮะอาจารย์นะฮะสำหรับผู้ชายวัยสักห้าสิบขึ้นค่ะเป็นปกติค่ะเป็นแทบทุกคนเลยค่ะแทบทุกคนนะฮะไอต่อมลูกหมานี่จะมาค่ะแต่แล้วแต่อาการใช่ไหมฮะก็พอสูงอายุขึ้นเนี่ยนะคะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศนะคะครับมันก็เราจะพบแทบทุกคนเลยนะคะผู้ผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมากส่วนผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของวัยทองมากกว่าครับเต้านมบ้าง อ่าไม่ใช่ค่ะมันจะเป็นอาการเนื่องมาจากวัยทองคือฮอร์โมนเพศหมดอ๋อที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮะอ่ะเ็จของคุณชันชัยก็คือปัสสาวะกระปิดกระปลอยครับมันมันยังไงฮะสังเกตยังไงฮะก็สังเกตคือกระปิกระปลอยคือฉี่ฉี่แล้วไม่ไม่ไม่สุดดีอืมอืมแล้วก็หยดติ้งทิ้งแล้วก็ฉี่บ่อยอ่าฮะครับวันหนึ่งกี่ครั้งยังไงฮะก็เข้าห้องน้ําบ่อยก็วันประมาณสิบกว่าครั้ง คือปวดก็เข้านะปวดรู้สึกปวดก็เข้าแต่่พอเข้าไปแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกฉี่ไม่ออกใช่ครับใช่แล้วก็ต้องเดินออกมาก็เดินออกมาเขาปกติก็ทำครับแล้วเวลาอั้นปัสสาวะอั้นได้ไหมอั้นอั้นไม่ได้อั้นไม่ได้เลยอั้นไม่ได้เอ่ปวดยังไงต้องเข้าต้องเข้าถูกไหมฮะแล้วตอนนอนเป็นยังไงฮะตอนนอนก็ต้องลุกขึ้นมาฉี่บ่อย ก็ฉี่ก็ปีกปอยเหมือนกันกลางดึกอย่างนี้อ่าันคืนหนึ่งประมาณสามถึงสี่ครั้งโอ้โหสงสัยไหมว่าตอนแรกว่าเป็นอะไรก็ไม่ไม่ก็ไม่ไม่ได้สงสัยอะไรเพียงแต่ว่าไปตรวจสุขภาพทุกาปจังปีทุกครั้งอปีปีละครั้งนะฮะปีละครั้งเสร็จแล้วก็ค่า P.S.A ใช่ไหมฮะค่า P.S.A มันสูงขึ้นซึ่งมันคือค่าอะไรฮะคุณหมอบอกเป็นค่าเกี่ยวกับอะไร เป็น uh, prostate specific antigen ค่ะเป็นค่าที่บอกถึง uh, ความผิดปกติหรือสภาพของต่อมลูกหมาก่ะค่ะอออตอนนั้นไปตรวจแล้วตรวจแล้วก็ปกติก็จากศู0ถึง4คนปกติชไม่เกิน4ใช่ไหมไม่เกิน4ผมก็ขึ้นไปถึง6ถึง6ถึง 6, ง 6. ก็ก็ไปตรวจก็ทางทางโรงพยาบาลบอกก็แนะนำให้ไปหาหมอเฉพาะทางอื ผมก็ไปหาหมอเฉพาะทางทางไหนอฮะทางทางยูโรโลจีค่ะเราบอกแค่นี้ฮะเก็ส่งตัวไปอีกแผนกหนึ่งว่างั้นก็ไปไปเช็คก็ข้ามาก็เป็นเป็นเจ็ดแล้วเป็นเจ็ดแล้วก็หมอก็ให้ยาแก้เสบมาแก้ไเสบกับยาขยายท่อปัสสาวะนะครับ ก็ทานได้ก็หมอนัดอีกสามเดือนมาตรวจครับนั่นคือวิธีการรักษาเบื้องต้นเบื้องต้นก็กินก็จากจากเจ็ดก็ลงมานิดหน่อยครับก็หมอก็ให้ยามาทานอีกเหมือนเดิมอืนะฮะเสร็จแล้วก็ก็นัดไปอีกสามถึงหกเดือนครับก็ไปตรวจก็ยังเหมือนเดิมอีกขึ้นไปเป็นสิบสามแล้วโอ้โหนะขนาดกินยาแล้วนะ ก็ขึ้นไปสิบสามหมอบอกว่าเอ้ะตอนโทษทีตอนตอนช่วงที่หกที่เจ็ดเนี่ยทางทางหมอก็มีตรวจเอาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจคือก็สงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าอาใช่ก็ตรวจแล้วผลออกมาก็ปกติอืปกติครับแต่แล้วก็ก็ให้ยามาทานเหมือนเดิมแต่ค่านันกลับสูงขึ้นสูงขึ้นถึงสิบสามสิบสามเมื่อเดือนเมษามีนาปลายบานปีห้าสาม เอ้ยห้าสามใช่ครับก็ผมว่าหมอผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมเพื่อเพื่อจะมาตัดชิ้นเนื้อใหม่ไปตรวจอีกรอบหนึ่งก็คือตัดตัดชิ้นเนื้อใหม่อีกรอบหนึ่งผมก็ไปขอขอไปเที่ยวก่อนในสาสงการครับก็กลับมาจังจังจากเที่ยวกลับมาก็เปิดทีวีดูเจออาจารย์หมอกับเจอดรเสรีครับ ก็ผมก็นั่งฟังผมติดใจคําเดียวก็คือคํำว่าสมดุลร่างกายอืการปรับสมดุลของร่างกายอืคือถ้ามันเหมือนเหมือนกษัตริย์จีนฮะหญิงก็อยางให้มันเท่ากันครับก็คือถ้ามันสมดุลซะมันก็หายปกติมันก็หายปกติครับอันนั้นคือคําที่คุณชันใช้ประทับใจประทับใจผมก็ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาถ้าจำไม่ผิดก็มาที่นี่เลย เดี๋ยวผมถามนิดหนึ่งย้อนกลับไปตอนที่ปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ยต่อครั้งต่อครั้งเนี่ยมันเว้นระยะนานแค่ไหนหมายถึงก็ประมาณชั่วโมงกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆเฉลี่ยชั่วโมงต้องเข้าชั่วโมงหนึ่งต้องเข้าใช่ใช่เพื่อเป็นความรู้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณสุภาพบุรุษหรือคุณผู้ชายท่านใดที่มีอาการคล้ายๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอมาที่มาที่โอเปอเรชั่นบิมครับก็รับรับประทานก่อน ตอนตอนเช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดอันนี้คือหลังจากที่คุณทราบว่าค่า P.S.A ของคุณเนี่ยไปถึงสิบสามมันไปถึงสิบสามสิบสามแล้วหมอฟันทงว่าเป็นอะไรเรี่ยงฮะไม่ไม่ไม่ได้ฟันธงไปเพียงแต่ว่าหมอขอตรวจตัดชิ้นเนื้อไปตรวจใหม่ครั้งหนึ่งตัดอีกทีหนึ่งเพราะค่ามันเพิ่มขึ้นไปสูงมันมันขึ้นเรื่อยๆฮะคือพฤติกรรมก็ไม่ดีขึ้นด้วยใช่ใช่ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมปัสสาวะกระปิกระอยลุกขึ้นมากลางดึกปัสสาวะไปแล้วก็ไม่สุด กลางคืนนี่ลุกมาประมาณสี่ครั้งมันก็นอนไม่เต็มที่นะฮะแต่ในใจลึกๆก,กลัวไหมก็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 กลัวอยู่ว่าอาจจะเป็นนะฮะอาจจะเป็น<ำ>เพราะค่ามันมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันสูงได้ถึงเท่าไหร่ครับอาจารย์ไอ้ค่า PSA ที่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสูงขึ้นเท่าไหร่ค่ะ มันมันแล้วแต่คนนะว่าเป็นถึงขนาดไหนถ้าเป็นถึงขั้นมะเร็งมันก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกเยอะอ๋อคือถ้าจากนี้ไปมันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งซึ่งคุณชันชัยคงพอจะทราบครับใช่ครับก็เสียวๆอยู่ครับอ่าเสร็จแล้วเข้ามาหาอาจารย์เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบิมหวังว่าอะไรฮะก็ตัดสินใจซื้อเลยฮะอืมก็เข้ามาก็ก็คือประทับใจคำคำนี้เองฮะว่า ความสมดุลของร่างกายทุกอย่างหญิงกับอย่างถ้ามันเท่ากันโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มีอ้าวในเมื่อ,อนนเราอันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ก่อนหน้านั้นนะคุณทานยามาแล้วทานยาก็ยาทางทางคุณหมอให้มาอือซึ่งผมก็ดูแล้วว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์จากจากผลไม้อ่ามันไม่มีสารเคมีไม่มีสารเคมี<ะ><ะ>ผมก็ตัดสินใจซื้อทานเลยคือยาที่หมอให้ ไม่ให้ผลในทางบวกถูกไหมอ่าผมพูดถูกนะฮะคือคุณหมอที่จ่ายยามาให้เนี่ยคือคุณทานยาแล้วไม่ดีขึ้นครับใช่ครับถูกไหมฮะคุณเลยจะลองพึ่งทางเลือกใช่ครับก็เลยเข้ามาหาผลิตภัณฑ์โอเวอร์เชนบมใช่ครับเสร็จแล้วทานยังไงฮะเริ่มต้นก็เช้าก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงสองเม็ดครับก็ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงสองเม็ดสองเม็ดครับอ่าฮะ ทานไปสักเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันมีความไม่ปกติเกิดขึ้นในร่างกายก็ตรงตรงนั้นก็ประมาณสามเดือนสามเดือนคือผมก็ไปหมอนัดเช็คอีกทีคือไปไปพิสูจน์ว่าโอเคมันมันได้ผลไหมคือจะพิสูจน์ว่าบิมของเราได้ผลไหมก็ไปไปตรวจกับหมอคนเดิมค่าลดลงเหลือสี่กว่าจากสิบสาม สิบสามนี่คือตัวเลขหลังสุดที่คุณหมอจ่ายยาให้แลวคุณรู้ผลยังไม่ได้ตรวจชิ้นเนื้อครับถูกไหมฮะครับพอรับประทานบิมไปได้สามเดือนครับถูกไหมฮะก็อยากพิสูจน์ว่ามันมันได้ผลไหมก็ไปนัดหมอระหว่างสามเดือนมีทําอะไรไหมฮะไม่มีฮะไม่มียาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ไหมฮะอ๋อไม่ไม่ได้ทานก็ไม่ทานด้วยไม่ทานเลยทานแต่บิมคือจะ พิสูจน์ว่าโอเคถ,ถ้ายาของหมอกับบีมร้อยเนี่ยอืมอมันอตัวเป็น,เป,นเป็นตัวไหนทานสูตรสีอะไรครับสีเขียวฮะสีเขียวสามเดือนโดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นเลยไม่มีฮะไม่มีคือเวลาที่เราเราจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเนี่ยหลายๆลคนชอบทําวิธีนี้ก็คือตัดยาที่หมอสั่งซึ่งอาจารย์อภไพเองเนี่ยจะแนะนําอยู่เสมอว่าไม่ควรทําถูกไหมฮะอาจารย์ครับนะฮะอ่ะ เสร็จแล้วสามเดือนผ่านไปค่า p s a ของคุณที่ค่าวัดเรื่องของไอต่อมลูกหมากลดเหลือสี่จุดนิดหน่อยฮะอันนี้คุณหมอเป็นคนบอกอีกฮะก็อ่านอ่านจากอ่านจากค่านี้จากค่านี้อ้าวถามอาจารย์พิเชษครับถามว่าทําไมมันถึงลดครับครับ,รบก็จริงๆผมผมเรียนว่าอย่างนี้ผมก็เคยมี p s a สูงนะแล้วผมก็กินเม็ดดึงสองเม็ดปีหนึ่งผมก็ลดลงมาได้ แต่นปีเม็ดสอเม็ดเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างกรณีนี้ตอนนี้ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันทําไมถึงลดนะแต่นี้เราเข้าใจแล้วล่ะเพราะเราได้มีการเจาะเลือดของคนที่กิน4แคปซูลต่อวันนะฮะแล้วก็พบว่ามันมีปริมาณของ TH1 เพิ่มขึ้นซึ่งจะไปกด TH2 นะครับขณะเดียวกันก็มีปริมาณของ T r e รกูเเพิ่มขึ้นซึ่งก็ไปกด TH2 เหมือนกัน t ทก็คือเม็ดเลือดขาวนะฮะซึ่งจะทําให้เกิดอาการอักเสบนี่แหละเกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองแล้วแล้วอาการของ p o s t รต็กรนเนี่ยคือทำรุกงักอักเสบเนี่ยก็เกิดจากการอักเสบที่เป็นผลจากการที่มีเม็ดเลือดขาวเทมากเกินไปนะครับเมื่อเป็นเช่นั้นมันก็เราก็จะลดลงนะครับลดลงซึ่งมันเป็นมันเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็น อาการตามวัยใช่ไหมใช่ครับอาการตามวัยครับอันนี้อาจารย์ตอบได้แล้วเพราะไม่ได้บอกว่าสั่งใช่ยาะเดี๋ยวอาจารย์อภัยก็ตอบแล้วฮะไม่มีลูกบมาดตอบไม่ถูกที่จริงต้องอาจารย์พิเชิเป็นคนตอบเพราะอาจารย์พี่เชิพอเจอเรื่องมะเร็งอะไรนะหลังไข่แกก็จะตอบไม่ถูกคืออันนี้มันเป็นอาการที่มักจะเกิดขึ้นเสมอในผู้ชายที่สูงอายุขึ้นครับ ซึ่งถ้าต่อมลูกมัน,ม,นมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอย่างที่บอกเนี่ยนะคะมันทําให้ต่อมลูกหมากเนี่ยขยายโตขึ้นเพอะขยายโตขึ้นมันก็ไปเบียดบังท่อท่อปัสสาวะมันก็เลยทําให้ปัสสาวะลําบากมันก็จะปวดปัสสาวะบ่อยเพราะว่าปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมฮะแต่ว่าเวลาไปถ่ายออกเนี่ยมันจะออกไม่ไม่หมดออกไม่สุดเพราะว่ามันโดนเบียดบังไสยางถูกบีบเอาไว้ค่ะทีนี้ถ้าหากว่า ปัสสาวะไม่หมดแล้วก็เหลือค้างอยู่ครนะมันก็จะหมักหมมนะฮะมันก็จะติดเชื้อพปติดเชื้อปั๊บมันก็เกิดตอบนุกหมากเกษตรนะครับซึ่งก็นําไปสู่อาการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นอาการเกิดนี้เวลาที่รู้สึกเป็นแล้วก็พยายามจัดการให้ให้ให้หมดไปจะเร็วที่สุดให้เร็วที่สุดจะดีที่สุดอย่างกรณีของคุณชาญชัยนิทานถึงสามเดือนผมผมคิดว่าสามเดือนรู้สึกจะนานจังนะ ก็อาจจะผมผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าผลิตภัณฑ์ออปเปอเรชันของเราทุกตัวเนี่ยช่วยอาการต่าลูกหมากผิดปกติได้นะครับทุกตัวเพราะมันมีรถทีเอสองเขือบทุกตัวตัวที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับจริงๆผมก็ไม่เคยเปรียบเทียบนะเอาแต่ละตัวมาเปรียบเทียบแต่คิดว่าจากการที่เราดูผลการทดสอบเนี่ยน้ำมะคุดอาจจะดีที่สุดอ๋อน้ำมะคุดเพราะมันเป็นลด เพิ่ม TS1 แล้วก็เป็นลด TS2 แล้วขนาดเดียวกันก็เพ,รพริรีกเรกคูลเลเตอร์เป็นลด TS2 ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่อาการลดอาการอักเสบได้ดีขึ้นแต่คุณชานชัยเนี่ยกินแคปซูลสีเขียวก็จะได้อย่างอื่นขึ้นมานะอย่างอื่นก็คือความแข็งแรงรนะครผิวสวยหน้าใสาจิตใจสบายกินได้นอนหลับเนาะเยอะแยะเลยตามมาเยอะแยะนะครับทตัวนี้เชื่อเลยเชื่อเลยฮะเชื่อเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับมาถึง